สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับ ทีมงานสเตอลูดกันอีกแล้ว วันนี้เรามีคอนเทนต์ เอ่อ สายบุญ วันนี้ เรา ก็กลับมาจากกรุงเทพแล้วแถวปทุม เราจะ นำอลูมิเนียมของเราที่ตัดมาจาก ปทุมธานี ร้าน นัดเดนในอลูมิเนียม เพื่อมาทำบุญครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเราจะเอามา สร้างถวายกุฏิแม่ชี ซึ่งเป็นญาติๆของเราเองนี่บ้านหลังนี้ แต่ว่าเราจะเดินทางนำของไปติดตั้งที่วัดครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภาพบรรยากาศ นี่ครับ <laughs> จันเดย์ของเรา นี่ครับ <laughs> ตอน
ตอน
ตอนนำ
นำทีมที่มาถึง
<laughs> ตอนเอา นี้มามันเตลิดคอกครับผม ก็เลยติดไว้อย่างนี้
นี่ นี่ครับช่วยช่วยช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
อืม <laughs> อย่าจับผมนะครับ ผมเอาไปทำบุญ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการไปติดตั้ง
อ่า
อลูมิเนียมให้กับกุฏิแม่ชีของเราโอเคครับผมเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลย
ตอนนี้เราก็ถึงที่เพชรบูรณ์แล้ว ก็เตรียม
ครับ ทีมงานเราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนี่ครับ อีกคันนึงครับ เดี๋ยวตามกันไป ครับช่างอ้ำ ของเรา ของคอนเทนต์นี้ ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางตามกันไปเลย เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ถึงเวลาเดินทางออกของเราแล้วไปทำบุญ ครับผม ทีมงานของเรา ก็เดินทางครับ นี่ ก็ได้นำอลูมิเนียมพร้อมที่จะไปติดตั้งมาจากกรุงเทพ เพื่อเดินทางไป ห่างจากบ้านประมาณ สามกิโลเมตรครับผม เดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศกันเลย ระหว่างการเดินทางของเรา ก็ เข้าป่าเข้าดงครับ วัดนี้เป็นวัดพระธรรมยุทธ์ เราต้องทำตัวสำรวมกันหน่อย ครับ และตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับ นี่ครับช่างอ้ำครับ เจ้าของงานนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปเรื่อย สายบุญของเราวันนี้นี่พระเอกของงานครับผมช่างอ้ำของเราครับนัดดนัยอลูมิเนียมกับปทุม ช่างเดย์โอ้โห
ว่า
เจโก้ครับเมื่อคลิปที่แล้วคงจำกันได้นี่ครับ
อ่า อ่าเจ๊โก้มาพร้อมแล้วนะมาพร้อมแล้วมาพร้อมแล้ว
นี่ครับเราจะนำไปติดตั้งตรงนี้เลยกุฏินี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการติดตั้งกันเลยโอเคครับ
อ่า
เอาแกะตรงไหน ลมมัน หยุดไว้ก่อน
ที่ว่าว่าเนี่ยไอ้เวทเนี่ย ว่านะพอกแต่ก่อนมันเล่นทางแม่น้ำมามันได้เข้านี่เลย
โอ้
ตรงเนี้ยมันขาดเนี่ย
ของกระป๋อง
น้ำมันท่วมมันขาดมันไม่มันบ่มีท่อ
ขึ้นบนเลยเนาะ
อันนี้มันก็ขาดจากตรงนี้
แล้วจะไปยิงหลังคา ข้างล่าง
เป็นระเบียง แล้วมันอยู่ก็ได้นะ
บอกแล้วมีของ
ประกอบแล้วพอดีไอ้ตาเด็กประกอบแล้ว
เรา ยืนกินเงี้ยวหนาว
เฮ็ดแต่แม่วันนี้เนี่ยก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆที่ไม่อยากไปนักหนา
ดา บ้าน บ้านที่แล้วยางออกไปประมาณสองร้อยเมตรไปหาเพื่อนไปนั่งกินเหล้า ระหว่างทางไปเจอ เจอวงไฮโลเขาเล่นกันเนี่ย
เพื่อนเราก็ลงเลยนะ กูน่ะ
โส
บักตีหนึ่งตีสองกูน่ะ
โสมาดิโส
เบิร์ดเอ ข้าวผัดกะเพราจานละสามร้อยห้าสิบแบบกูเลยไม่สมองแล้วนะ
ฮะ
นี่ดิสง
โอ้บุเหลือ สิบสี่มือกินไปเจ็ดพัน
โสหนึ่งแปดมาประกอบ สว่านหนึ่งแปดมาเจาะ
เราแก้มสอง หนึ่ง
เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาเมตี้
ก็ที่สั่งหอฉันในเพิ่นตรงเนี้ยหอหนึ่งตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดโรงครัวเนี่ย
เออ เออ
เออตรงไหนก็ได้ เออ อาจารย์
ไอ้ชาเพิ่นไปกินข้าวเยอะ
อ่ะเนี่ยเขาลืมอ่ะ อ่ะ จ้า ลืมลืมด้วยเนี่ย
ครับผม
หมายได้เรียบร้อยยังหมาย เอาบอกยอดไปให้มัน
มื่อนี้ไปกินเอ็มเค
นะ
มื่อนี้ไปกินเอ็มเค
เออ ว่ามันเลย ไป
เจาะรูยึดด้วยนะเอาออกมาเจาะรูยึดก่อนแล้วเดี๋ยวตีตีเส้นไว้เลย
บอกก็ไปไปเฮ็ดน้ำกันมันดิ
ตีเส้นไว้เพิ่นเจาะเลย
ตากล้องอ่ะเฮ้ย
จ้างมา เดือนเท่าไหร่
เดือนละสองล้านหมดเลยเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่แต่ตัว
ใหญ่แต่ตัวหำไม่ใหญ่
อืม
ถึงช่างอ้ำ นิดหน่อย
กินอย่างนั่ง
แต่พอเข้าไปแล้วมันออก เราต้องปั้น
เออ
โอ้มันนี่สร้างหลายเว้ย สร้างหลายที่แล้วหมดแล้วนะ
ลุงสั่งเลยให้แต่ว่าถึกเลย
ยังก็ถึงเลย
เออ
ตัวเล็กคือมือ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับให้ขอวัดไปนะแป๊บนึงครับ
ขอวัดเถอะเลยอ่ะ
ใส่แล้วแล้วชา
เขาสั่งมาตั้งหลายล้าน
อืม นะ เก็บของออกมา ต้องมาขวางกัน เตรียมกำลังแดงกัน
พูดถึงแม่ชีอ่ะเนี่ยเป็นอ้วนเนาะ
พูดพูดถึงของนี่นะมันมันง่ายเกินไปแล้วมันมองเวลาคุณนอนมันมันยาก
ผมแล้วปูแล้วแล้ว
มาใส่เยอะนะ
เอาขาดบ่ไม่ไม่ขาด เนี่ยกองนี้ จะเข้ากลับไม่จะไป นะ เข้ากลับไม่จะไปนอน
มาเก็บค่ะ
เอาไปล้างอ่ะ
พ่อ เบ็ดมันเลี้ยงแล้วมันไปนั่น
อ้าวเอามาไงเดียวเนี่ย
มันบอกว่ามันบอกว่าเบ็ดมันหัก
ฮะ ไหน มาตกน้ำแล้วอะไรมาเนี่ยจักรยาน
เจ้าขึ้นก่อนบอก
ครับมันจะไป
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสมบัติให้รีบขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวนะอ้าว ลงไปตั้ง
อะไร
มากินบ้าง แบ่งกินได้ไหมอ่ะ
เอา
ปรับไปเลยนะ
ใส่รอบไปรอบ
เข็มเลย นาเดี๋ยวนานุ้นเนี่ย
อ่ายก
ตีไม้ด้วยว่าตี
โอเค อ่า
ตีเจ้าไม้เลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกด อ่ะโอเคมา อาจารย์เข้ามาโอเค จ้า เฮ็ดหยังอยู่เห็นปะเนี่ย มาไป
มา
ทีมงานสเตอร์ลูด
จะหลุด โทค่า
ตัดตัดให้มันเหลือไว้นิดนึง
เฮ้ยทีมงานสเตอร์เลย กูอยากทายตอน กูอยากทายตอนที่ มึง
ไป
จะมาเห็น
พูดพูดพูดมา
เอารถเอารถนั่นนะ จะแลนได้
สูงมันต่ำกันหน่อยนึง
เดี๋ยวแล้วเรา
โตมา อ่า กรรมกรจำเป็น
โอ้ยบัง
เพื่อ เบยเบยเบย เออหายไปเลยอ่ะ โอ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ย
แล้วดูเนี่ยดูเนี่ย
และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมงานสายบุญสเตอลูด นี่ครับเทสครับล็อกได้หรือเปล่า เปิด ล็อกได้นะ โอเคครับ จัดไปนี่ครับ ผ่าน ผ่าน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเอาละเอาละเอาละ นี่ครับอีกหนึ่งวัน เล่นซะทั้งวันใช่เพราะว่า ขอบปูนไม่ได้ครับต้องปาดปูนใส่ มีการผิดพลาดกันนิดนึง ผ่าน โอเคครับ ผ่าน
บานนี้นั่นไหน อุ้ยตกนี่หว่า
ตกไหม
ตก ว่าแต่มันไม่ตกตกนะ
โอเคครับเดี๋ยวเรา ทำชมกัน และแล้วก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสายบุญวันนี้มาทำบุญทีมงานสเตอร์ลูด
เฮ้ยอะ
ไงช่างอ้ำเหนื่อยไหมครับช่างอ้ำเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเลย
โอ้โหเยอะ
ช่างเดย์ว่าไง
เหนื่อยครับจะอิ่มครับจะอิ่มบุญ
เหนื่อย โอเคครับขอแค่ได้บุญครับผมวันนี้มาทำบุญนี่ครับกุฏิไป
<laughs> เหนื่อยจะอิ่มบุญครับ
นี่ครับ
ล้มเลยเนี่ยเห็นไหม
เรามาทำกุฏิแม่ชีบริเวณภาย วัดก็จะประมาณนี้เพิ่งเริ่มสร้างครับไม่กี่ปี นี่ครับก็เลย
ว่าปัจจุบันก็มัก
ทำมาสร้างถวายแม่ชีแต่ของเรา โอเคครับ ก่อนจบคลิปนี้ ก็ขอเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผม และ ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานสเตอลูดอย่างพวกเราด้วยนะ
ฝากขุดตะไคร้มาต้มปลาด้วยนะครับผม
ต้มปลาอะไรอ่ะ
ต้มมันนิ่น
<laughs> โอเคครับก็ จะขอกลับไปนอน
พักผ่อน
ไปนอนเออเอาบุญไปฝากคนทางบ้านโอเคครับ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอิ่มบุญครับอิ่มบุญ
เดี๋ยวเจอกันหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันหน้า